ค่ะกับสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุนำโชคนะคะ พี่น้องคะฝากช่องไม่ช่องน้อยๆเด้อค่ะ ไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องปองไปนะคะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ แอร์กับพามาที่วัดแสงสว่างธรรมนะคะ วัดดอนกอยหรือวัดสิริพรนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะวัดคุณแม่สิริพรค่ะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขามาแล้วเนาะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุนำโชคเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางพามาทำบุญเนาะค่ะทำบุญขอโชคขอลาภขอโชคขอมันไปฝากตอน FC พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดเด้อค่ะนี่ก็โอ้สวยงามมากค่ะพี่น้องสวยงามมาก แดดสิพาเขาไปชมด้านในนะคะพี่น้องอันนี้อยู่ด้านนอกนะคะพละด้านในเนาะเดี๋ยวพาเขาไปค่ะพี่น้องค่ะตามกันมาเลยค่ะ โอ้นี่พี่น้องทางลงไปเนาะสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะโอ้ด้านนั้นก็มีองค์ปู่องค์ย่าจากองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะองค์พญานาคค่ะ โอ้ สาธุสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ มาทำบุญได้เด้อค่ะ เดินทางมาทำบุญได้นะคะ ที่วัดแสงสว่างธรรมนะคะ บ้านดอนกอยนะคะ องค์ปู่พญานาคมุจลินนคราชนะคะ องค์สีดำนี้นะคะ ไปสิพาเขาไปรับชมด้านในน้ำกันค่ะ โอ้สวยสวยพี่น้องสวยงามมาก ไปพี่น้องค่ะทางเขาเป็นอย่างที่สวยงามมากค่ะ สวยสวยสวยพี่น้องมาเด้อมาทำบุญน้ำกันได้เด้อค่ะเด้อพูดนะบรรยากาศนั้นภายในวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องไปทำบุญค่ะมื้อนี้ไปค่ะพี่น้องไปทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนค่ะพี่น้องค่ะพามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วแต่กำลังศรัทธาจ้า ค่ะไปพี่น้องค่ะ ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วเด้อค่ะ ไปกราบไหว้นำกันขอพรนำกันค่ะ พระแก้วมรกตบ่ค่ะพี่น้องสาธุสาธุตรงนี้ยังบ่ได้ให้จุดธูปเนาะค่ะเดี๋ยวพาไปจุดธูปขอพรสมเด็จพุทธจารย์หยังน้อนี่เนาะโอ้ชื่อเพิ่นอยู่เพิ่นแล้วพี่น้องบ่กล้าขึ้นไป อันนี้หลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดเกจิอาจารย์ดังนะคะนี่เนาะพี่น้องเนาะไปสิพาไปจุดธูปโอ้ปู่นี่คืออารมณ์ดียิ้มแย้มแท้เนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาก็มาตักบาตร108เนาะค่ะตักบาตร108ผู้ใหญ่กำเหรียญ1ครั้งเด็กกำเหรียญ3ครั้งเนาะค่ะตักบาตร108เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมาเอาบุญนำกันเนาะค่ะที่วัดแสงสว่างธรรมเนาะค่ะบ้านดอนกอยเด้อค่ะเด้อเป็นวัดสิริพรค่ะไปค่ะไปจุดธูปไหว้ขอพรนำกันค่ะพี่น้องค่ะกราบไหว้ขอพรนำกันเด้อค่ะนี่ก็เป็นทางไอ้ไข่นะคะพี่น้องเนาะบูชาไอ้ไข่นะคะนี่ไอ้ไข่สาธุเด้อไอ้ไข่เด้อเปิดโชคเปิดลาภนะคะหนทางนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะเรือแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะเป็นเรือแม่ตะเคียนค่ะเรือแม่ตะเคียนค่ะแอดก็สิพาเข้าไปกราบไหว้ข้างในเด้อค่ะกราบไหว้ข้างในนำกันค่ะไปค่ะไปค่ะจุดธูปกราบไหว้ขอพรนำกันเนาะค่ะเนาะมาจ้ะมาไปพุ่นน่ะโอ้ข้างในก็สวยงามคือกันค่ะพี่น้องไปขอเวลาเดี๋ยวจุดธูปก่อนค่ะพี่น้องค่ะอึบค่ะก็ได้จุดธูปเนาะค่ะมาเด้อขอพรไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะค่ะแอดจะเป็นตัวแทนขอพรไปฝากไปตอน FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะขอโชคขอมานไปฝาก FC ทุกท่านเด้อค่ะป๊าดของใหญ่พี่น้องของใหญ่ วัดสว่างธรรมเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยที่เว้าชื่อวัดผิดเนาะค่ะ อยู่วัดสว่างธรรมเนาะค่ะเนาะ วัดสว่างธรรมบ้านดอนกอยเด้อค่ะ ไปพี่น้องพาไปเบิ่งปลา เพิ่นเอาไปให้อาหารปลาพี่น้อง ปลาด ปลาคือตัวใหญ่ ปลาด ปลาใหญ่มาก ปลาด พี่น้อง ปลาดุกบ่นี่พี่น้องค่ะ ปลาดุก ปลาบึก ปลาด หลายค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ โอ้ย มาให้อาหารปลากันได้เด้อพี่น้องเด้อ หลายค่ะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง